สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อกิติยาแปลกไทยสงฆ์หรือครูจอย ครูจอยสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับเรื่องที่จะเรียนในหน่วยที่เจ็ดในชั่วโมงที่ยี่สิบสี่นะคะ เรื่องความยาวของฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เดี๋ยวเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะเรียนกันในชั่วโมงนี้กันก่อนได้เลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะเรียนรู้กันในชั่วโมงนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับความยาวของฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และสามารถที่จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ เมื่อกำหนดความยาวของเส้นทแยงมุมมาให้นั่นเองค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ อาจจะเป็นการทบทวนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมต่างๆ รวมทั้งด้านไม่เท่าด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันพิจารณาแล้วก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมกันได้เลยค่ะ จุดประสงค์สำหรับเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมใดๆ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับการวัดมุม และการวัดความยาวของด้านแต่ละด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมารู้จักชนิดของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆกันได้เลยค่ะ
เริ่มจากรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แต่การตั้งมุมก็จะแตกต่างกัน ต่อด้วยรูปที่สองนะคะ รูปที่สองคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน แค่ต่างกันตรงที่การตั้งมุมเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสีเหลืองที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะมีลักษณะคู่ขนานกันหนึ่งคู่นะคะ ด้านที่ขนานกันหนึ่งคู่ ต่อด้วยสีม่วง สีม่วงก็คือรูปขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ รูปสุดท้ายนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ เรามาดูว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าจะมีลักษณะแบบใดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมได้เลยค่ะ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้งสี่ด้านยาวไม่เท่ากัน และไม่มีด้านที่มีคู่ขนานกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแสดงวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ เดี๋ยวเราไปพิจารณาแล้วก็ร่วมกันแสดงการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่ากันได้เลยค่ะ จากโจทย์นะคะ โจทย์กำหนดให้สร้างรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ที่มีส่วนของเส้นตรง เอ ดี ยาว ห้า เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาว สาม เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ยาว สี่ เซนติเมตร และมีมุม บี เอ ดี มีขนาด หกสิบห้า องศา และมุม เอ ดี ซี มีขนาด เจ็ดสิบ องศา เดี๋ยวเราไปร่วมกันสร้างได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งย่อยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็ให้เขียนส่วนของเส้นตรง เอ ดี ยาว ห้า เซนติเมตรนะคะ เราก็เขียนได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ ดี ยาว ห้า เซน ต่อด้วยขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็สร้างมุม บี เอ ดี มีขนาด หกสิบห้า องศานะคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาว สาม เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะได้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ จากที่เราลากส่วนของเส้นตรง เอ ดี ห้า เซนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาสร้างมุม บี เอ ดี หกสิบห้า องศาเห็นไหมคะ แล้วก็ขีดเส้นส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับ สาม เซนติเมตรค่ะ หน้าตาก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามนะคะ เราสร้างมุม เอ ดี ซี ให้มีขนาด เจ็ดสิบ องศา แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง ซี ดี ยาว สี่ เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเราลากมุมสร้างมุม เอ ดี ซี เจ็ดสิบ องศาเห็นไหมคะ มุมขวา แล้วก็ลากเส้นส่วนของเส้นตรง ซี ดี ยาว สี่ เซนติเมตร แล้วเราก็ไปต่อด้วยขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่สี่ เราก็ลากส่วนของเส้นตรง บี ซี นะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าออกมา สรุปบทเรียนที่เราได้เรียนมานะคะ ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าจะเห็นได้ว่ามีด้านทั้งสี่ด้านยาวไม่เท่ากัน และไม่มีด้านที่มีคู่ขนานกัน การสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าสามารถสร้างได้จากข้อกำหนดต่างๆ โดยนำความรู้เรื่องการวัดมุม และการวัดความยาวด้าน มาใช้ในการสร้างนั่นเองค่ะ ต่อด้วยเรื่องที่สองของชั่วโมงนี้นะคะ เป็นความยาวของฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันพิจารณาแล้วก็ เอ่อ เรียนรู้ในบทเรียนนี้ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเนื้อหาที่จะเรียนในเรื่องนี้นะคะ เราก็ต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ว่าให้นักเรียนสามารถที่จะบอกความสูงและความยาวของฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ทบทวนลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อนว่ามีลักษณะแบบใดนะคะ เป็นการทบทวนย่อยๆ จะเห็นได้ว่าการจำแนกรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตามลักษณะของมุมนะคะ จากรูปที่ปรากฏก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมใดบ้างนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมที่ปรากฏนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ อาทิเช่น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ ก็จะตามรูปภาพนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อด้วยรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันนะคะ ตามที่เราเห็นก็จะได้แก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ ก็จะได้แก่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะให้นักเรียนร่วมกันพิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตามที่โจทย์ได้กำหนดไว้ให้นะคะ คุณครูก็จะกำหนดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานให้นักเรียนรูปที่หนึ่งและรูปที่สองนะคะ รูปที่หนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองและรูปที่สองก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เราก็ช่วยกันร่วมพิจารณารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ปรากฏนะคะ เริ่มจากรูปสี่เหลี่ยมที่หนึ่งนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนในรูปที่หนึ่งสีเหลืองนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เอ บี ซี ดี นะคะ ซึ่งมีความสูงและมีฐานกำ กำกับไว้นะคะ กำหนดให้ว่าถ้ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นฐานของรูปสี่เหลี่ยม และส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ เป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยม เราเรียกความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ว่าเป็นความยาวฐาน และความยาวของส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ เป็นความสูงนั่นเองนะคะ ต่อด้วยการพิจารณารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนในรูปที่สองนะคะ สีเขียวก็จะเห็นได้ว่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นฐานเห็นไหมคะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นฐาน แล้วก็ส่วนของเส้นตรง อี เอฟ เป็น เป็นอะไรคะ เป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยม เราเรียกความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ว่าเป็นความยาวฐาน และเรียกความยาวของส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ว่าเป็นความสูงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการหาความสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานคือระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนานโดยกำหนดจุดจุดหนึ่งลากเส้นไปตรงตั้งฉากกับฐาน ซึ่งฐานของรูปสี่เหลี่ยมจะเป็นด้านใดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน จากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่ไม่สามารถลากเส้นตั้งฉากกับฐานที่อยู่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมได้นะคะ เราก็จะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราได้สี่เหลี่ยมด้านขนานมานะคะ เราก็จะเพิ่ม เห็นไหมคะ ลากเพิ่มมาโดยแนวของฐาน ก็จะเพิ่มเส้นแดงๆออกมานะคะ แล้วก็ส่วนสูงก็จะอยู่ในแนวตั้ง ซึ่งตั้งฉากกับฐานนั่นเองนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดอีกสามข้อนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งข้อสองคุณครูก็จะทำเป็นตัวอย่าง และข้อสามคุณครูก็จะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งข้อสองเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้พิจารณาร่วมๆกันนะคะ ต่อด้วยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ โจทย์ให้บอกส่วนของเส้นตรงที่เป็นฐาน และส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และขนมรูปขนมเปียกปูนนะคะ จากข้อหนึ่งย่อยจะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงมีฐานก็คือคืออะไรคะ ส่วนของเส้นตรงคงนะคะ แล้วก็ส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงจกนั่นเองนะคะ ต่อด้วยข้อสอง ข้อสอง ให้พิจารณารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคงจฉนะคะ ฐาน ฐานก็จะเป็นส่วนของเส้นตรงงจ แล้วส่วนสูงก็จะเป็นส่วนของเส้นตรงซชนั่นเองนะคะ ต่อด้วยข้อสามย่อยนะคะ ข้อสามย่อยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี อี นะคะ ซึ่งจะมีฐานเป็นส่วนของเส้นตรง อี ซี แล้วก็ส่วนสูงก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง อี เอ นะคะ ต่อด้วยรูปที่สี่ ข้อที่สี่ย่อยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อาร์ คิว เอส โอ นะคะ จะเห็นได้ว่ามีฐานเป็นส่วนของเส้นตรง โอ เอส นะคะ แล้วก็ส่วนสูงก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง เอส คิว นะคะ ต่อด้วยข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็จะให้พิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ยร ลว นะคะ ซึ่งฐานฐานก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง ยร นะคะ แล้วส่วนสูง ส่วนสูงก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง ซช นะคะ ต่อด้วยข้อสุดท้ายของข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ททนบ นะคะ ซึ่งฐานก็คือส่วนของเส้นตรง บน แล้วส่วนสูงก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง ปฟ นั่นเองนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาตอบโจทย์ปัญหาในข้อสองใหญ่นะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดให้วัดความยาวของฐาน และความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เราก็จะเริ่มพิจารณาจากข้อที่หนึ่งย่อยนะคะ ให้พิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคง ซึ่งมีฐานมีความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ความสูงเท่าไหร่นะคะ จากฐานฐานกำหนดให้ส่วนของเส้นตรงคขนะคะ จะมีความยาว สองเซนติเมตร แล้วก็ส่วนสูงก็จะเป็นเส้นป่านะคะ ก็จะมีความสูง สามเซนติเมตร ต่อด้วยข้อสองย่อยนะคะ ข้อสองย่อยเราก็จะให้พิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี ซึ่งมีความยาวของฐานกี่เซนติเมตร แล้วก็ความสูงของฐานกี่เซนติเมตรนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดว่ามีความยาวของฐาน ฐานคืออยู่ตรงไหนคะ ฐานก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ แล้วก็ความสูงก็จะเป็นเส้นปะ จะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี นะคะ มีความยาวของฐานเท่ากับ สามเซนติเมตร แล้วก็ความสูงก็คือเส้นปะก็จะเป็น สองเซนติเมตรนั่นเองค่ะ
ต่อด้วยข้อสามย่อยนะคะ ก็ให้พิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ็ม เอ็น โอ พี นะคะ ซึ่งการวัดความยาวของเราก็วัดความยาวของฐานได้ สี่ เซน แล้วก็ความสูงก็ได้ หนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จชชซนะคะ ก็จะมีความยาวของฐานเท่ากับเท่าไหร่คะ สามเซนติเมตร แล้วก็ความสูงก็เท่ากับ สองเซนติเมตร นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสามใหญ่คุณครูก็จะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ โจทย์กำหนดให้เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง วัดและระบุความยาวของฐาน และความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็จะมีทั้งหมดให้สี่ข้อย่อยนะคะ ให้นักเรียนไปพิจารณาแล้วก็ทำส่งคุณครูด้วยนะคะ หน้าแรกหน้านี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งกับข้อสองย่อย ต่อด้วยหน้าสองนะคะ ก็จะเป็นข้อสามแล้วก็ข้อสี่ย่อยนะคะ ให้นักเรียนทำส่งภายในชั่วโมง ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะสรุปความยาวของฐาน และความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน ความยาวของด้านนั้นเรียกว่าความยาวของฐาน และส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามมาตั้งฉากกับฐาน หรือแนวของฐานเรียกว่าส่วนสูงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่สามที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ คือเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมาแล้วนะคะ เราก็จะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ จากรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งนักเรียนจะทราบอยู่แล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีด้านทุกด้านที่ยาวเท่ากัน และสูตรของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็จะเป็นด้านคูณด้าน ซึ่งในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็ใช้ด้านคูณด้าน ซึ่งในข้อนี้ก็กำหนด หนึ่งคูณหนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง ตารางหน่วยนะคะ ในการหาพื้นที่เราก็เพิ่มคำว่าตารางหน่วยขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับหน่วยของการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หน่วยโดยคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นหน่วยแรก รูปแรกก็จะเป็น มีหน่วยเป็นหน่วยนะคะ แล้วก็รูปที่สองก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตร แล้วรูปที่สามก็จะมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ ซึ่งทั้งสามรูปนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของหน่วยนะคะ ถ้าเป็นการหาพื้นที่ก็จะเพิ่มคำว่าตารางเข้ามาช่วยในการหาพื้นที่ก็จะเป็นตารางหน่วย ตารางเซนติเมตร ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะใช้รูปภาพในการแสดงการพิจารณาครึ่งหนึ่งของตารางหน่วยกับหนึ่งตารางหน่วยว่าเราจะพิจารณาอย่างไรแล้วเรามีวิธีการคำนวณอย่างไรนะคะ วิธีการคำนวณนักเรียนจะเห็นได้ว่าสีเขียวนะคะ สีเขียวจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ช่องก็คิดเป็น ยี่สิบ ตารางหน่วยนะคะ ส่วนสีเหลือง สีเหลืองเราก็เพิ่มเห็นไหมคะด้านบน ด้านบนจะเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมีทั้งหมดสี่ช่อง เราก็คิดเป็นสองหน่วยนะคะ เพราะว่า ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งตารางหน่วยเนี่ย ถ้าบวกกัน ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ก็จะเป็นหนึ่งตารางหน่วย ในที่นี้มีสี่ช่อง เราก็คิดเป็นสองตารางหน่วยนะคะ สรุปได้ว่าภาพที่เราปรากฏเห็นนะคะ เป็นภาพปกสมุดมียี่สิบบวกสอง ก็จะเป็นยี่สิบสองตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนักเรียนจะเห็นได้ว่าคุณครูได้กำหนด ช่องเล็กๆนะคะ เป็นหนึ่งช่องเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ตารางหน่วยนะคะ ถ้า ศูนย์จุดสองห้า ตารางหน่วยสี่ช่องล่ะ จะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ เราก็นำมาบวกกันเนาะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าสี่ช่องเล็กๆ ช่องนึงเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ตารางหน่วย ถ้าสี่ช่องก็จะเท่ากับ สี่ ศูนย์จุดสองห้า บวกกันสี่ครั้งก็เท่ากับหนึ่งตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่าง สี่ ตารางเซนติเมตร ก็คือจะมีลักษณะสี่ช่องนะคะ หนึ่งช่องก็คือหนึ่งตารางเซน เพราะฉะนั้นในรูปภาพนี้มีสี่ช่องก็จะคำตอบคือสี่ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยรูปที่สอง รูปที่สอง หก ตารางเซนติเมตรนะคะ ก็จะนับพิจารณานับดูแล้วว่าเป็นหกช่องนะคะ ช่องหนึ่งก็คือหนึ่งตารางเซนติเมตร หกช่องก็จะเท่ากับหกตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยรูปภาพที่กำหนดนะคะ เราก็มาพิจารณากันว่ามีทั้งหมดกี่ช่องนะคะ จากรูปภาพที่กำหนดเราก็ลองนับดูว่าด้านบน ด้านบนมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คูณสองเป็นแปด ถูกไหมคะ ด้านล่าง ด้านล่างมีเท่าไหร่คะ มีสี่ สี่บวกอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งบวกกันสองอันเท่ากับหนึ่ง ถูกไหมคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำตอบจะถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็คือเอ่อช่องที่เต็มนะคะ ก็คือ สิบสอง ช่อง แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งมีสองช่องนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง บวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สิบสาม ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้สร้างรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้มีความยาวยาวด้านละ เก้าจุดห้า เซนติเมตร และความกว้างเท่าไหร่คะ ห้า เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี กันได้เลยค่ะ จากรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ที่กำหนดนะคะ จะเห็นได้ว่าความยาวเท่ากับ เก้าจุดห้า แล้วก็ความกว้างเท่ากับ ห้า เซนนะคะ วิธีการเราก็นำ เก้าจุดห้า บวกกัน ห้า ครั้งนะคะ ก็จะได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตร อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยทุกครั้งนะคะ คำถาม นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำถามที่คุณครูจะถามนะคะ คือข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง รูปนี้มีกี่ตารางหน่วยนะคะ เราก็นับดูว่าด้านบนมีหก ด้านล่างมีสอง หกบวกสองเป็นแปดตารางหน่วยนะคะ เราก็ตอบแปดนั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง รูปใดมีพื้นที่สี่ตารางหน่วยนะคะ เราก็พิจารณาแล้วก็จะเป็นรูปสีเหลืองนะคะ ก็คือจะมีสี่ตารางหน่วย สรุป สรุปนะคะ เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้โดยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดหนึ่งตารางหน่วยแล้วนับตารางเพื่อหาพื้นที่นะคะ หรือถ้ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใดมีเศษไม่เป็นหนึ่งตารางหน่วย อาทิเช่น ศูนย์จุดห้า ตารางหน่วย หรือ ศูนย์จุดสองห้า ตารางหน่วย ให้นำเศษของพื้นที่เหล่านี้มารวมกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ได้แนบเว็บไซต์ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม ถ้านักเรียนคนใดมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจในเนื้อหาใดนะคะ ก็ให้กลับไปย้อนดูคลิปได้ใหม่อีกครั้ง สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ